เตือน การล้างจานที่ไม่ถูกต้องทำให้สารพิษเข้าสู่ร่างกาย น้ำยาล้างจานมีสารเคมีหลายชนิด หากไม่ล้างให้สะอาดจะผสมกับอาหารเข้าสู่ร่างกายมนุษย์สะสม และก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยส่งผลโดยตรงต่อตับและกระเพาะอาหาร ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่คนมักทำเมื่อล้างจาน อย่างแรกคือการเทน้ำยาล้างจานลงในจานโดยตรง นิสัยที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายและสะดวกสบายนี้ จริงๆแล้วอาจเป็นอันตรายได้ การเทน้ำยาล้างจานลงบนจานสกปรกโดยตรง ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาด แต่เพียงทำให้ผงซักฟอกติดจานทำให้ทำความสะอาดได้ยาก เมื่อรับประทานเข้าไปจะส่งผลต่อระบบลำไส้ โดยเฉพาะทำให้เกิดอาการปวดท้องและท้องร่วง ต่อไปคือการไม่ทำความสะอาดให้ละเอียด และเปลี่ยนแผ่นล้างจานใหม่ อุปกรณ์ล้างจาน เช่น ฟองน้ำและตาข่ายล้างจาน มีความเสี่ยงสูงต่อการสะสมของแบคทีเรีย อย่างไรก็ตามพวกเขาได้รับความสนใจเพียงเล็กน้อย ถูกเปลี่ยนใหม่ และไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างทั่วถึง เนื่องจากเชื่อว่าพวกเขามักจะโดนน้ำและน้ำยาล้างจาน จึงไม่สกปรก ประการที่ 3 คือการแช่จานและตะเกียบนานเกินไป ด้วยน้ำยาล้างจานทำให้ปริมาณแบคทีเรียเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ และเป็นสัดส่วนกับเวลาที่ใช้แช่อาหารเหล่านั้น โดยเฉพาะยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรครวม ทั้งมะเร็งอีกด้วย เพราะในเวลานี้สารเคมีมีเวลาซึมลึกเข้าไปในเครื่องครัวได้มากขึ้น และในขณะเดียวกันก็มีเวลาในการผลิตแบคทีเรียด้วย สุดท้ายใช้น้ำยาล้างจานมากเกินไป หากคุณใช้ผงซักฟอกมากเกินไป แต่ไม่ล้างจานให้สะอาด ปริมาณผงซักฟอกจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมากขึ้น อย่างไรก็ตามผลข้างเคียงก็คือการล้างสารเคมีทั้งหมดออกไปเป็นเรื่องยากมาก สารเคมีทำความสะอาดที่เหลือสามารถเกาะติดหรือซึมเข้าไปในอุปกรณ์ทานอาหารเหล่านี้ได้ เมื่อเวลาผ่านไปก็จะสะสมและทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ ส่งผลต่อตับ กระเพาะอาหาร และค่อยๆก่อให้เกิดมะเร็ง สุดท้ายคือไม่สวมถุงมือเมื่อล้างจาน การไม่สวมถุงมือเมื่อล้างจานทำให้เกิดสารเคมีในน้ำยา ล้างจานทำให้เกิดการลอกการกัดกร่อน และความเสียหายต่อหนังกำพร้าและเล็บฝากสมัครสมาชิก ช่องเพื่อติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพ